สวัสดีครับ ช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธจิ๋ว ดี ไอ วาย ครับ วันนี้มาดูงานซ่อม Modify ลำโพงบลูทูธ jbl flip สี่ นะครับ ตอนนี้ลูกค้าส่งมาตอนแรกบอกว่ามีอาการลำโพงเสียงแตกนะครับ แล้วก็ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนตู้ใหม่นะครับ อยากให้ทำตู้ลำโพงให้ใหม่เลย เพราะว่า body มันแตกนะครับ รอยลูกค้าแกะมาแล้วนะครับ รอยกะแงะแงะงัดออกมานะครับ อาจจะแกะไม่ถูกวิธีนะครับ มันก็เลยชำรุดหรือเนื่องด้วยจาก body เดิมมันเก่าแล้วด้วยนะครับ ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนใหม่ ทีนี้ผมก็เลยเสนอลูกค้าไปว่าเปลี่ยนตู้เนี่ยมันยากเพราะว่ามันย้ายวงจรย้ายอะไรหลายอย่าง ผมก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวเราซ่อมดอกเฉพาะดอกที่มันเสีย แล้วเราก็บิ้วให้มันดูใหม่ดีกว่านะครับ ผมสามารถซ่อม body เดิมได้นะครับ เอางี้ผมก็เลยจะเปลี่ยนดอกให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ใช้ดอกวัตต์เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นดอกสูตรของทางร้านนะครับ เป็นดอกเอ่อ full range ที่มันจะมีช่วง ซับวูเฟอร์มันจะมันจะมีช่วงชักมากกว่าเห็นไหมเห็นการเด้งของดอกไหมเป็นขอบโค้งที่ใหญ่กว่าเปลี่ยนใหม่นะอ่าก็จะให้เบสที่ นุ่มกว่านิดนึงนะก็ทีนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนดอกมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ body เนี่ยต้องใช้เวลาในการ ดี ไอ วาย หน่อย เพราะว่ามีชำรุดเสียหายหลายจุด ผมก็จะเอาออกมาล้างทำความสะอาด แล้วก็จะขัดนะครับ ใช้กระดาษทรายขัดแต่งแล้วก็ซ่อมเนี่ยบางจุดที่มันแตกหักไป พวกซิลิโคนเคลือบอะไรต่างๆพวกนี้มันเปื่อยมันหลุดมันร่อนหมดแล้ว ก็ต้องขัดแกะออกให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้แกะออกให้หมด แล้วก็ซ่อมในส่วนของพลาสติกที่มันแตกหักออกไป ในส่วนของผ้าหุ้มตะแกรงหน้าอะไรเนี่ยก็มันจะมีความสกปรกมันเปื้อนนะครับ แต่ว่าสภาพมันยังดีอยู่ ผมก็จะล้างทำความสะอาดให้นะครับ และในส่วนของ body ด้านนอกหลังจากซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมพ่นสีให้ใหม่ เป็นสี powder coat นะครับ เป็นสีระเบิดที่ใช้เกรดเดียวกับตู้ลำโพงกลางแจ้งอะฮะ พอพ่นไปแล้วเนี่ยมันจะมีเนื้อสีที่หนาแล้วก็ทนทานต่อการใช้งาน ทีนี้ลูกค้าไปใช้งานเนี่ยก็ไม่ก็จะไม่ต้องกลัวถลอกสีถลอกนะฮะ เพราะว่าถลอกก็ไปเถอะ เดี๋ยวทำสีใหม่ได้นะฮะ สีที่ทนทานหน่อย อ่ะ แล้วก็ในส่วนของฝาตะแกรงเนี่ยครับ ก็จะเรียกว่าเสื่อมไปตามสภาพอายุการใช้งานพวกกาวอะไรต่างๆเนี่ยหลุดล่อนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะติดกาวให้ใหม่นะครับ ใช้กาวยางซ่อมหุ้มเข้าใหม่ติดเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นมาประกอบ body กัน อ่ะ มาดู body งานพ่นสี powder coat นะครับ สีตัวนี้เป็นสีอุตสาหกรรมนะครับ สีระเบิดนี่พ่นแล้วมันจะเป็นเกล็ดๆแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะชอบไหมนะฮะ แต่ผมว่ามันทนทานดีนะครับ น่าจะเหมาะ หลังจากนั้นเดี๋ยวประกอบ body เข้าไปนะครับ ตัวนี้ตอนที่ลูกค้าถอดมาตอนแรกเนี่ยไม่มีน็อตแต่ผมหาน็อตใส่ให้ครบเลยนะครับ เพราะว่ามีผลต่อเสียงนะครับเดี๋ยวเสียงมันจะมีการสั่นสะเทือนไม่แน่นนี่ ประกอบกลับเข้าไปนะครับหุ้มเข้าไปเนียนๆเลยเหมือนเหมือนได้ลำโพงใหม่เลยนะฮะตัวนี้เท่าไหร่นะ สี่พัน กว่าบาทใช่ไหมตัว Flip สี่เนี่ยผม ลองเปิดฟังเสียงดีใช้ได้เลยนะเปิดในห้องในเบสก็หึ่มอ่ะจิ๋วแจ๋วจริงๆตัวเนี้ยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนตู้ใหม่นะครับใช้ตู้เดิมนะครับระบบไฟนะครับสามารถดูได้เหมือนเดิมนะพ่นสีผมแปะ แปะสติกเกอร์ไว้แล้วก็ลอกออกนี่ jbl Flip สี่ นะครับใครอยากได้ลองมาดูอ่ะนี่ before นะครับสภาพมาแบบนี้เลยยับเยินเลยนะฮะมี เหมือนได้ลำโพงใหม่นะครับใครสนใจอยากจะเอามาซ่อมมาเปลี่ยน body ใหม่หรือว่าบิวลำโพงนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับสวัสดีครับ